อันนี้พี่บอยให้พูดอะไรอ่ะ
เธอฉันอยู่กับผู้ชาย เขาถามฉันจะให้พูดอะไร
พี่บอยสวัสดีครับ
ทำไมหล่อเหมือนเดิมเลยอ่ะเห็นตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ
กินเมตามิวอ่ะ
ขายของเก่งเธอเธอ say hi ฟิลิปปินส์แฟนคลับหน่อยฟิลิปฟิลิปปินส์แฟนอ่ะมาดูเพจพี่บอยเยอะมากเลย
เอ่อ Hi all my Filipino fans. Uh, thank you very much for supporting me. I hope I have a chance to see you in the Philippines again.
โอ้โหแต่แฟนคลับฟิลิปปินส์โอ้เยอะมากอ่ะ
โอ้ครับ
เพราะอะไรเพราะเราเคยไปไป
เคยเคยโอ้เคยถ่ายหนังฟิลิปปินส์พี่บอย
เออแล้วจะไปอีกไหมอ่ะ
มีโอกาสจะไปอีกครับ
จริงป่ะ
ครับผม
เร็วๆนี้หรืออีกนาน
เร็วๆนี้ยังไม่มีแต่ในอนาคตไม่แน่ครับ อยากไป
ไม่ฟิ
ยังไม่ได้ไปเที่ยวฟิลิปปินส์หลายที่เลยครับ
พี่เคยไปฟิลิปปินส์ครั้งหนึ่งโอ้โห คนเขาน่ารักเนาะ
น่ารักครับ
เหมือนเมืองไทยเหมือนกันนะฟิลิปปินส์นะ
ใช่ จะมีความใกล้เคียงกัน
เออ
แล้วก็คนฟิลิปปินส์ก็จะมีความแบบว่า artist คนฟิลิปปินส์นี่ร้องเพลงเก่งเยอะมาก
ใช่ใช่
เต้นด้วยร้องเพลงด้วย แล้วก็เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขครับ คนฟิลิปปินส์
พี่ตินาไงพี่ตินาไง
พี่ตินาเป็นครึ่งฟิลิปปินส์เหรอครับ
ใช่เธอไม่รู้เหรอ
โอ้ไม่รู้ครับ
เออพี่ตินาเป็นลูกครึ่งฟิลิปปินส์เลยร้องเพลงเพราะมากพี่มาริวันเจมิน่าอย่างเงี้ย
ครับ พี่บอยนี่ก็เป็นลูกครึ่งฟิลิปปินส์
ไม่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  อยากได้อยากได้มีแฟนเป็นฟิลิปปินส์แต่หาไม่ได้
อ้าวฝากไว้ตรงนี้เลย
อืมโอ้พี่บอยถามหน่อย
ครับ ครับ
เวลาแฟนๆฟิลิปปินส์เขาบินมาเมืองไทยแล้วเขามาหาโอ้อะโอ้ตื่นโอ้ดีใจขนาดไหนเพราะว่าพี่บอยรู้นะว่าบางคนน่ะเขาดู
ครับ
schedule ปุ๊บแล้วบินไปเลยเวลาโอ้ไปงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ครับ โอ้ดีใจมากครับบางทีก็แบบโอ้งานมันสั้นมากเลยอะไรเงี้ยบางทีก็มีโอกาสก็จะเรียกเขาขึ้นมาเล่นเกมอะไรเงี้ยบนเวที
จริงเหรอ
บางทีเขาก็ฟังกติกาไม่รู้เรื่องก็ให้เขาเล่นไปก่อน
โอ้โหโอ้แบบว่า service แฟนเยอะมาก
นิดนึงครับ
นิดนึงอืมอ่ะเดี๋ยวไปถ่ายรายการต่อเนาะ
ครับเตือนครับ
ทำคอนเทนต์ซ้อนคอนเทนต์เนี่ย
ฮะ
ฮะคนอะไรทำคอนเทนต์ซ้อนคอนเทนต์
ไม่นึกขึ้นได้ไม่แม่ พี่นึกขึ้นได้
ทำมาหากินบนบนสปอนเซอร์คนอื่น
<laughs> มาว่าฉันน่ะ